สวัสดีและยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องคุณรตีค่ะ ช่วงนี้ยังอยู่ในรายการเที่ยวและกินทั่วไทยไปกับคุณรตีนะคะ วันนี้คุณรตีพามาที่พัทยาค่ะ และมาที่ร้านนี้บ้านเชนทุเรียนนะคะ ที่พัทยานี่แหละค่ะ มาดูทุเรียนกันนะคะ ว่าทุเรียนเป็นยังไงบ้างเนี่ยเขาขึ้นป้ายนะคะ ว่าหมอนทองภูเขาไฟแท้ 100% จากร้านเราบ้านเชนทุเรียนนะคะ แต่บ้านเชนทุเรียนเขามีหลายสาขานะคะ จากจังหวัดศรีสะเกษมาจำหน่ายดั้งเดิมที่ถนนเทพประสิทธิ์นะคะ ตั้งแต่ปี 2557 จนถึงปัจจุบัน อันนี้คือเขาการันตีร้านของเขานะคะ คือร้านเชนทุเรียน เห็นไหมคะ เข้ามาดูมีทุเรียนหลากหลายขนาดหลากหลายไซส์หลากหลายราคานะคะ อันนี้ที่เห็นตั้งอยู่ในชั้นเหล่านี้คือราคากิโลกรัมละ 139 บาทค่ะ ถัดไปนะคะ อันนี้ก็เป็นหมอนทองเบอร์สวยค่ะ ราคากิโลกรัมละ 159 บาท อันนี้คือซื้อยกลูกนะคะ ทั้งลูกยังไม่ได้แกะ ทีนี้มาดูฝั่งด้านนี้นะคะ ด้านโน้นเนี่ย ตรงนี้เป็นโต๊ะที่เขาใช้แกะใช้ปอกทุเรียนให้ลูกค้านะคะ แล้วก็แกะไว้ขายด้วย นี่ค่ะ มาดูด้านนี้จะมีตู้แช่อยู่2ตู้นะคะ ตรงเนี้ยจะมีทุเรียนที่เขาแกะแล้วหรือปอกแล้วนะคะ รอจำหน่ายอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวเราอ้อมมาด้านนี้กันนะคะ มาดูสิคะว่ามีอะไรบ้างโอ้ยตู้นี้ขายดิบขายดีว่างเปล่าเลยค่ะ เนี่ยแล้วเขาก็จะมีบอกว่าราคาเนื้อล้วนนะคะ ถ้าเกรด B เนี่ยคือกิโลละ 350 บาท ถ้าเกรด A กิโลละ 490 บาท ถ้าเกรดพรีเมียมเนี่ยคือ 590 บาทนะคะ แล้วเขาอธิบายว่ารสชาติของแต่ละเกรดนะคะ ถ้าเกรด B เนี่ยคือหวานน้อย เกรด A นี่คือหวานมัน เกรดพรีเมียมก็หวานมันอร่อยเข้มข้นของรสชาติทุเรียนนี่ค่ะ เขาจะอธิบายไว้ชัดเจนนะคะตู้นี้คือ เป็นเกรด A นะคะ ส่วนตู้นี้จะเป็นเกรดพรีเมียม ส่วนด้านนอกนะคะ ที่เขาแกะไว้แล้วด้านนี้ คือน่าจะเป็น ตกเกรดลงมาหน่อยนะคะ น่าจะเป็นเกรด B หรือเกรดอะไรประมาณนี้นี่ค่ะ ราคาก็จะถูกลดหลั่นลงไปเดี๋ยวมองไปนะคะ ด้านโน้น ทุเรียนเต็มเลยนะคะ เป็นโกดังใหญ่มาก มาดูด้านนี้นะคะ กล่องเล็กกล่องน้อยที่เขาแกะไว้แล้ว ตรงนี้เขาบอกว่าหมอนทอง กล่องละ200 บาทนะคะ นี่ค่ะ ด้านเนี้ยกล่องละ200 บาท อันนี้เป็นเกรด B ทั้งหมดนะคะเป็นเกรด B ทั้งหมดที่สุกแล้วแต่ว่าอันถัดไปน่าจะสุกฉ่ำมากกว่าใครชอบนุ่มมากก็กินอันนุ่มมากใครชอบนุ่มน้อยก็เลือกเอานะคะ แล้วก็ยังมีอื่นๆให้เลือกสรรอีกเยอะแยะค่ะ นี่นะคะ มาค่ะมากินทุเรียนกันทุเรียนกำลังเยอะนะคะ ก็มาดูทุเรียนด้านนี้นะคะ ดูค่ะเยอะมากแยกเป็นเข่งๆนี่ค่ะ เขาก็จะคัดออกมานะคะว่า ทุเรียนอยู่เกรดอะไร เกรด A เกรด B หรือเกรดพรีเมียมนะคะ นี่ค่ะส่วนอื่นๆนะคะอย่างตรงเนี้ยใส่ตะกร้าไว้ เขาบอกว่าหมอนทองตะกร้าละ999 บาทนะคะรอสุกประมาณ 2-3 วัน ซื้อยกตะกร้าเลยนะคะได้กิน999 บาทหรือ 1,000 บาทนั่นแหละค่ะ นี่นะคะเยอะมากเยอะจริงๆ ดูด้านนี้ นี่ค่ะที่บ้านเชนทุเรียน พัทยานะคะใกล้ๆกับถนนเทพประสิทธิ์นี่ค่ะ ที่นี่คือบ้านเชนทุเรียนอยู่บนถนนสุขุมวิทถ้าเราขับรถมุ่งหน้าไปที่พัทยาใต้หรือพัทยาเหนือก็จะเห็นร้านอยู่ทางซ้ายมือก่อนจะถึงบิ๊กซีพัทยาใต้นะคะ มาค่ะเดี๋ยวมากินทุเรียนกัน